ผมอยู่ที่ด้านหน้ามูลนิธิเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานบางบ่อสมุทรปราการใช่ครับ กินเจผมถือธงเนี่ยคือกินเจแน่นอนนะฮะที่นี่มีเรื่องราวดีๆอะไรอีกหรือเปล่าก่อนหน้านี้ผมมาทำรายการแล้วแต่วันนี้ผมมาในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจเข้าไปดูภายในทั้งหมดกันเลยดีกว่าท่านสมาชิกตามผมมานะฮะ โน่นมีทำบุญบริจาคผมมาที่นี่บ่อยกับทีมงานผมนะนั่นน่ะหน่วยกู้ภัยสว่างบุญเพ็ญบางบ่อนะครับ ที่จอดรถมากมายมหาศาลที่นี่นะฮะ ข้างบนก็มีสถานที่ สำคัญนะครับท่านก็ไปขึ้นกราบสักการะข้างบนได้อีกเช่นกันที่จอดรถเพียบมาที่นี่นะฮะบางคนตกใจเฮ้ยทำไมไม่อยู่ด้านหน้าเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมเนื่องจากท่านประธานธนากรนะครับกับทีมงานทุกๆคนนะครับบุคลากรอันสำคัญหลายๆท่านนะครับ พัฒนาแล้ว ทำให้โรงเจของเราอยู่ด้านหลังมีทั้งลิฟต์ห้องน้ำโคตรสะอาดผมไปเช็คตรวจสอบมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านไปดูทุกซอกทุกมุมเลย <laughs> บางบ่อเรามีดี นะ คนกินเจตรึมนะครับแถมมีชุดขาวให้เราได้ใส่เปลี่ยนใส่อีกนะ สาธุท่านสมาชิก ต่อให้ไม่ใช่ช่วงเจท่านก็สามารถมาทำบุญบริจาคโลงศพที่นี่ได้ผมมาที่นี่บ่อยนะ องค์เจ้าแม่กวนอิมสาธุท่านสมาชิก เราไปดูข้างในกัน นะ ขอรองเท้าด้วยนะตรงนี้นะ นี่ไงสวัสดีพี่ละไม้ครับ นี่เนี่ยนี่เห็นไหมเขาจะเตรียมให้ท่านหมดเลยพี่ละไม้ที่เป็นแท่งๆนี่คืออะไรพี่ละไม้
จะเป็นชุดเสื้อผ้านะคะ
อ๋อชุดเสื้อผ้านะขออนุญาตนะพี่ละไม้ อันนี้แบบเผาได้อันนี้เป็นชุดขาว ผมกับทีมงานมาที่นี่บ่อยมากนะฮะ และที่เนี่ยไฮเทคอย่างหนึ่งนะครับบริจาคเป็นเงินสดก็ได้แต่มีทำบุญแบบสแกน QR code Mobile Banking ที่นี่เลย นะครับแล้วก็จะมีการเขียนอะไรหลายๆอย่างนะฮะ และไม่ต้องกลัวพอท่านมาถึงปุ๊บท่านจะเจอคุณพี่ละไม้เป็นเจ้าหน้าที่จะอธิบายแต่ละขั้นตอนตรงนี้ทำอะไรยังไงยังไงบ้าง
ก็นี่จะมีชื่อนะคะเขียนชื่อตรงนี้หนึ่งชื่อแล้วก็เขียนชื่อตรงนี้หนึ่งชื่อนะคะ
เนี่ยเห็นไหมมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบาย work มากอ่ะ เสียดายวันนี้ท่านประธานธนากรท่านไม่อยู่นะฮะถ้าท่านใจดีมากเลยครับที่แล้วอ่ะ นะฮะ ท่านติดภารกิจอยู่นะครับ CHANAVEE อยู่ที่มูลนิธิเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานนะฮะ เชิญทุกท่านนะครับผู้มีจิตศรัทธามาได้เลยนะ สวัสดีพี่ละไม้ครั้งครับ
ค่ะ ค่ะใส่น้ำซอง
ครับ มาพี่ละไม้ครับพอมาถึงเราก็จะมีการทำบุญแล้วก็เขียนเหมือนที่คุณพี่เมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
นะทุกอย่างอ่ะแต่ตอนเนี้ยเราอยากจะรู้ก่อนว่าตรงเนี้ยเราทำอะไรบ้าง
ค่ะ
มาดูทีละขั้นตอนกับพี่ละไม้กันนะครับนะเข้ามาใกล้เดี๋ยวสัญญาณหาย
เดี๋ยวไหว้ด้านนี้เลยค่ะ
ครับครับผม
จุดธูป3 ดอกนะคะแล้วก็ไหว้
ตรงนี้นะครับนะเป็นไถ่สวยเอียะ
ค่ะ
นะครับจุดธูป3 ดอกนะครับ
ธูป3 ดอก
อ่ะ
ด้านนี้นะคะจุดธูปด้านนี้ได้เลย
ที่นี่เรามีธูปมีอะไรให้พร้อมไม่ต้องกลัวนะฮะ ท่านมีมาก ชุนะก็สามารถร่วมแบบมากๆก็ได้ใครจะมีน้อยก็ร่วมได้ใครไม่มีมาแต่ใจก็ได้อีกเช่นกันนะอันนี้ผมการันตีที่นี่เลย เดี๋ยวเราดูทีละขั้นตอนของคุณพี่ได้เลยไป นั้นก็คุณพี่ก็เราจะมีตะเกียงน้ำมันให้เอาไว้จุดเทียนธูปที่นั่น ไทยสวยเอี๊ยะธูป3 ดอกใช่ไหมพี่ละไม้
ค่ะจุดธูป3 ดอกค่ะ
โอเค ไทยสวยเอี๊ยะคุ้มครองดวงชะตาปี 2566 นะครับชื่อขุนพลป่วยซีไต่เจียงกุง นะครับ สาธุท่านมาชิก ไม่ใช่หน้ามานะนี่คือผู้ที่แบบมาทำบุญจริงๆนะสาธุครับ เนี่ยเราไปทีละขั้นตอนให้เห็นเลยนะฮะ ที่นี่ตัวเลขชัดเจน ชัดเจนทุกอย่างผมถึงประทับใจที่เนี่ยมากๆเลย นะครับแล้วปัจจัยทั้งหมดนะครับก็จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับศาลเจ้าพ่อหลวงบางบ่อนะครับที่เนี่ยต่อไปนะฮะ นี่ ไปเรื่อยๆเลยครับ ไปต่อเลยท่านสมาชิก นี่เลย ไอใบที่เราเขียนตอนแรกท่านสมาชิกนะครับ2ใบใบสีชมพู นะครับเสร็จแล้วเรามาอธิษฐานตรงหน้าตู้ ได้เลยลงศพแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปได้เราดูกันไปเรื่อยๆ ท่านจะมาแก้ปีชงปีอะไรท่านก็มาที่นี่ได้เลยเช่นกัน เอาใบเล็กนะครับเอาใบเล็ก ใส่ข้างล่างนั่น
แล้วก็ใบนี้นะคะเผา นะคะ
นี่มามีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายส่วนใบใหญ่มาทำการเผาตรงนี้ อนุโมทนาไปนะครับ สาธุครับ คุณพี่เขา สวยนะ ครับ สาธุอนุโมทนาครับ ผมมาบ่อยที่เนี่ย <laughs> โอเค
โมทนาค่ะด้วยนะคะ
สาธุ เฮงๆปังๆร่ำรวยครับ ครับผม
วันนี้ก็จบขั้นตอนของบริจาคโลงศพแค่นี้นะคะ
นะครับแล้วเวลาเราจะทำบุญน้ำมันเราก็เทได้เลย
ก็ เทได้เลยแล้วก็ แล้วแต่กำลังศรัทธาเราจะทำบุญนะคะ
อย่างที่พี่ละไม้บอก
ก็หยอดตู้นี้ได้เลยค่ะ
นะครับมีมากก็ร่วมมากมีน้อยก็ร่วมน้อยหรือใครไม่มีแต่อยากจะทำจริงๆผมถึงประทับใจที่นี่ไง
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ค่ะ เพราะว่า ค่ะเพราะว่า10 บาท20 บาทก็ได้แต่จัดได้ครบชุดใหญ่เลยนะคะจะมีทั้งผ้าขาวห่อศพแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็หีบศพอะค่ะ
คือผมย้ำผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมันไม่ใช่เรื่องพุทธพาณิชย์บางที่ผมไปนะ1,000ยังไม่อยู่เลย
ค่ะ
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวเนี่ยแต่ที่นี่มันไม่ใช่อ่ะคุณมี5 บาท10 บาทคุณอยากทำคุณมาได้เลย
ค่ะมาได้เลยทำได้ค่ะหมด
อนุโมทนา อย่าลืมนะครับท่านมาที่มูลนิธินะครับนะที่นี่เลยจะเจอพี่ละไม้อยู่ด้านหน้านั่นเองแต่วันนี้ CHANAVEE ได้ข่าว
มีการกินเจค่ะ
โรงเจ ขออนุญาตเข้าไปข้างในได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวจะ
เฮ้ยแต่นี่ใครอ่ะพวกบุคลากร
อันนี้จะเป็นคณะกรรมผู้จัดการแล้วก็รองประธานมีรองประธานแล้วก็ผู้จัดการแล้วก็คณะกรรมการ
งั้นเข้าไปแนะนำบุคลากร ของมูลนิธิเราแต่ละท่านเลยนะครับ
ค่ะเที่ยวนี้นะคะ
สวัสดีครับเอาทีละท่านเลยครับ
ท่านนี้จะเป็นรองประธานนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณเกียงศักดิ์นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ท่านรองประธาน
สวัสดีนะคะท่านนี้จะเป็นรองประธานอีกคนหนึ่งนะคะจะชื่อเฮียไก่นะคะ
ท่านรองประธานสวัสดีครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ท่านนี้จะเป็น
ทุกท่านเลย
ไงยิมนะคะจะเป็นรองผู้จัดการค่ะเด็กแล้วก็น้องคนนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการอยู่ในนี้นะคะ
อาเจกของเรานั่นเอง โอเคสวัสดีทุกท่านเลยครับ
ท่านหนึ่งก็เป็นคณะกรรมการแล้วก็อีกท่านก็เป็นคณะกรรมการนะคะ
ครับเอาทุกท่านเลยครับทุกท่านเลยครับ
ค่ะทุกท่านเลยค่ะทุกท่านเลยค่ะค่ะ
ครับ
แต่มาช่วย
อ๋อ ครับอนุโมทนายังไงวันนี้ ขออนุญาตอาเจก เข้าไปดูโรงเจเราด้านในได้ใช่ไหมครับ เอาโรงครัวก่อนเลยไปแนะนำบุคลากรในโรงครัวก่อนเลยดีกว่าตามผมมาเดี๋ยว ผมใส่รองเท้าก่อน ผมไม่มีสคริปต์ผมเรียลลิตี้ผมลุยเลยเนี่ยมาดูแบบบรรยากาศแบบเรียลลิตี้จริงๆของมูลนิธิสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานเราเลยดีกว่าเป็นยังไง อาเจขออนุญาตติดไมค์ก่อนครับ ขออนุญาตติดไมค์นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ครับขออนุญาตครับ มันต้องอยู่ด้านข้าง ขออนุญาตครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ไป อาเจกครับ
เดี๋ยว ครับ
พอเราทำบุญตรงนี้เสร็จ
ครับ
ใช่ไหมครับ
นะ
ตอนเนี้ยมันมีกินเจเทศกาลกินเจ
ครับเทศกาลกินเจ
เราก็เข้ามาด้านในได้เลย
ครับ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
คอยแนะนำแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแนะนำไอ้โรงครัวแม่ครัวก่อน
อาเจก
คือ
ไอชุดขาวๆคืออะไรอ่ะ
นะอ๋อชุดขาวๆนี่สำหรับคนที่เขาไม่ได้แต่งชุดขาวมาเนี่ย
อ๋องั้นเดี๋ยว stop ตรงนี้ก่อนอาเจก
เขาก็สวม ครับครับ
ฮิมครับ
ครับ
คือทางมูลนิธิเรามีชุดเสื้อผ้าให้เปลี่ยนด้วย
ครับครับ
เพราะคือเราต้องชุดสีขาวมันคือความบริสุทธิ์สะอาด
ใส่ชุดขาวครับ ชุดขาวไว้ ครับเลยสะอาด
และเราไม่ได้มีแค่เสื้อนะครับ กางเกงพร้อม
พร้อมครับ
และที่สำคัญท่านดูไปทางลิฟต์ลิฟต์เทพไม่เท่าไหร่นะ ห้องน้ำผมเข้าไปเช็คแล้วชายหญิงแยกชัดเจนและสะอาดสุดๆนั่นเองแต่คราวนี้อาเจกจะพาเราเข้าไปดูบุคลากรในโรงครัวด้านในว่าเป็นยังไงกัน
ใช่ครับใช่
เราจะอิ่มท้องนะครับทำบุญในบริสุทธิ์ในช่วงเทศกาลกินเจต้องรู้จักบุคลากรในนี้ทุกท่านตามอาเจกเลยครับเชิญครับอาเจก
ครับ ครับครับเชิญครับครับ
เราได้รับการอนุญาตจากมูลนิธินะครับสมาบุญเพ็ญธรรมสถานแล้วนะครับนะ ก็มูลนิธิเจ้าพ่อหลวงบางบ่อแล้วนะครับไม่ใช่อยู่ที่ถ้ำแหกปากเขาว่า
ครับ ของท่านนี่ครับ บุคลากรผู้มากความสามารถทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาทีละท่านเลยเอาทีละท่านเลยครับ
ครับ ครับอันนี้ก่อนดีกว่าขอบคุณมานี่ก่อนไม่เอา
ชื่ออะไรขอชื่อ
ขอบคุณ
ฟอกุงอ่ะมีใครอีกครับเอา
อันนี้ก็ คือกบชื่อกบนะ
สวัสดีครับโอ้คุณ โอ้ดู
จริง
นี่คือเขาบรรจงทำตั้งใจทำนะไม่ใช่ฟุบฟุบฟุบไม่ใช่นะ
จริงเดี๋ยวขอกบจะแนะนำแต่ละคนเดี๋ยวเพราะ เด็กนี้ก็ไม่รู้จักชื่อของแต่ละคน
อ่ะแล้วอ๋อตอนนี้เขากำลังผัดเมนูอะไรครับอาเจก
เขามาผัดนะ
ผัดซีอิ๊วเจ
นี่
นี่
อันนี้นี่ หัวหน้าแม่ครัวครับ
สวัสดีครับ
คุณมิ้นจีแซ่หลิน
โอ้โห ครับอนุโมทนาเลยครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ นี่ไปแข่งเชฟกระทะเหล็กมา <laughs> นี่ทำคล่องมากอ่ะ เอาสิ วันหนึ่งในช่วงเจนี่นับไหมครับว่ากี่กระทะครับ อย่านับเลยมันเยอะ <laughs> นะครับนี่คือเราก็จะเตรียมเครื่อง
ครับ นี่ใช่สิครับอุปกรณ์เครื่องเตรียมไว้
อ๋อนี่ก็คือบุคลากรในโรงครัวของเรานะครับอาเจครับและในห้องนั้นคืออะไรอาเจ
ครับครับ ครับ ห้องนั้นคือห้องทานอาหารครับเดี๋ยวเข้าไปเลย
ป้าขออนุญาตนะเจครับป้าเราตามอาเจคิมเข้าไปด้านในกัน
ครับครับครับ
ช่วงเจท่านมาได้เลยนะแล้วไม่ต้องกลัวถ้าท่านไม่มีชุดขาวจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกเราก็มีชุดให้เปลี่ยนอีกเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่ก็คืออาหารที่เราเตรียมไว้รับรอง
สวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกที่มาทานเจครับ ครับ
เมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งที่เดินหลบเราไปอ่ะ
นี่เลยครับ
อ๋อนี่ใคร
นี่ นี่
อันนี้ไม่กลัว
แม่ครัวตัวใหญ่
มือหนึ่ง
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
นี่
คือนี่คืออาหาร
เนี่ยมาถ่ายช้าไป
ใช่ครับ
ผมบอกไว้ก่อนนะที่คุณแม่บอก
เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมมาถ่ายกับข้าวเนี่ย
คือ
ด้านหน้าหม้อใหญ่หมดไปแล้ว
หม้อแล้วหน้าหม้อยักษ์
ผมต้องบอกก่อนนะครับนะมูลนิธิเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานไม่ได้มีแค่นี้นะมันเหลือแค่นี้เดี๋ยวก็มีมาเติมอีก
ใช่
ครับ
ใช่ไหมครับ
คือตอนในตัวเอง
แต่เธอมาช้าไปเองแล้วหน้าหม้อยักษ์ก็หมดไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหาครับ
เดี๋ยววันหลังมาได้ไหม
ได้ครับได้ครับทีนี้อาเจก
พรุ่งนี้ยังมีขนมจีนน้ำพริก
นี่คุณแม่ก็วางยาผมเก่งเหลือเกินมันเพราะผมชอบกินของอร่อยไง
ขนมจีนน้ำพริกคุณราดหน้า
คือนี่อันนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือ
คนที่นี่วางยาผมเก่งอ่ะ
ครับอันนี้ก็คือผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทานเจด้วยกันนะครับ
ครับ
นี่คือผู้จิตศรัทธามาร่วมทานเจด้วยกันครับ
นี่คือผู้มีจิตศรัทธาเดี๋ยวเจกเดี๋ยวผมขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยเจก อันนี้คือเราสามารถร่วมทำบุญ
ครับร่วมทำบุญได้
มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยไม่มีไม่เป็นไรเลย
เวลา ครับนี่กำลังเนี่ย
ผู้อนุโมทนาสาธุครับ ครับ
ทำบุญ
แล้วก็ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงครับเป็นระเบียบปฏิบัตินะครับคือทุกอย่างมันจะได้อยู่ภายใต้ระเบียบจะได้เป็นระเบียบ
ครับครับ ครับ ครับ
นะฮะตักแต่พอทานคือความหมายก็คือว่าท่านจะเดินมาตัก10 รอบไม่ว่าแต่ค่อยๆตักใช่ไหมอาเจก
ครับครับ
นะครับนี่เห็นไหมตักพอทานทิ้งเศษอาหารลงถังคือบางอย่างมันอาจจะเป็น ที่เราไม่กินหรือมันกินไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะมีที่ทิ้งให้เฉพาะ
ครับครับ
นะครับแล้วก็ล้างจานด้วยตนเองดีที่สุดก็คือเมื่อที่เนี่ยเขาให้ท่านได้เข้ามาร่วมเทศกาลกินเจแล้วถ้าท่านมีเวลาก็ล้างได้เลยใช่ไหมอาเจกครับ
ครับครับ
ต่อไปอาเจกแนะนำตรงนี้หน่อยครับผม
ทางไหนฮะทาง เราในเวลาที่เราจะ เปิดให้ทานอาหารครับ
เยอะนะ คนมาเยอะนะผมบอกไว้ก่อนนะ
คือตรงนี้เวลาที่เราจะเปิดให้ทานอาหาร คือ เวลารับประทานอาหารในโรงเจนะ
อ๋ออันนี้คือเวลาของโรงเจเราใช่ไหมครับนะคือช่วงเช้าคือ
ครับครับ
7 โมงถึง 9 โมง
ฮะ
ช่วงกลางวันก็คือ 11 โมงถึงบ่ายโมง
ครับ
และก็มีช่วงเย็นด้วย
ช่วงเย็นด้วยครับ
ตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึงกี่ทุ่มเนี่ยถึงทุ่มตรง
1 ทุ่ม ครับ
ก็จะมีพิธีอะไรบ้างนะเจก
มีกำหนดพิธีกินเจทุกวันนะฮะ
อ๋อนี่ไง
พระสวดมนต์พระจะสวดมนต์
วันที่ 14 ถึง 23 นะครับไม่ขอโทษครับ
ครับ ขอบคุณครับ
14 ถึง 23 ตุลานะ 6 โมงเช้าจะมีทานสวดมนต์ที่นี่
ครับ
10 โมงเช้าก็มีสวดมนต์
เราคงบึก
ตรงฮุกแล้วก็ช่วง4 โมงเย็นมีสวดมนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วง1
ครับ
ทุ่มจะมีสวดมนต์เดินธูป
ครับครับ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาดูที่นี่
แล้ววันที่19เอ้ยมันจริงๆแล้วเขาลงจุดไปวันอาทิตย์ที่22นะฮะ
อ๋อต้อง22นะอันนี้ไม่ใช่นะ
ครับครับ ครับ
วันที่22เชิญร่วมพิธีปล่อยสัตว์สะเดาะเคราะห์ นะครับที่นี่เลยใช่ไหมเจก
ครับที่นี่เลยครับ
โอ้โหอาเจกครับ ผมว่าบรรยากาศที่นี่ผมว่ามันเป็นระเบียบดีนะผมว่า
ครับ
แล้วดูดิมันสะอาดเนี่ยผมว่า
ครับพื้นที่สะอาดครับ
ผมอยากให้ลงเจหลายๆที่เนี่ยนะมีระบบระเบียบเหมือนที่เนี่ย
ครับ
อันนี้คือเราจัดสรรระเบียบอะไรพวกนี้เองเลยหรือเปล่า
ครับครับครับใช่ครับ
อ๋ออาเจกผมเห็นชั้นสองมันเป็นอะไรเหรอทำไมถึงมีชั้นสอง
อ๋อชั้นสองจะมี องค์เทพเจ้า อยู่หลายองค์หลายพระองค์เราขึ้นไปดูกันได้เลยครับ
อ๋อได้ใช่ไหมครับเจกเราตัด
ครับ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปขึ้นลิฟต์ดีกว่าเพราะผมเพิ่งผ่า
อ๋อมีลิฟต์ด้วยอ๋อ
ครับผมเพิ่งผ่าตัดหัวใจมา
ครับได้ครับอาเจก
ถ้าขึ้นบันไดไม่ได้
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เชิญครับลิฟต์ที่นี่ใหม่มาก บางคนเป็นเกาไงเดินไม่ไหวก็ไอ้นี่ได้ขึ้นลิฟต์
ครับ ครับ
ผมบอกแล้วที่เนี่ยทุกอย่างชัดเจนผมชอบแบบนี้แหละ
ครับเข้า
พอทุกอย่างชัดเจนปุ๊บมันอะไรมันก็เรียบร้อย นะฮะ ลิฟต์ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะจะอยู่ติดกับห้องน้ำนะครับ
ครับ มาเข้าเลย
ลิฟต์นะครับ
เข้าเลยเชิญเลยครับ
คนตาบอดได้เลยเพราะนี้มันเครื่องหมายอักษรเบลนะฮะ โอเค
ครับ
โอ้ยท่านสมาชิกเก็บบรรยากาศรอบๆดู ท่านผู้ชมดูนะ ใหม่เอี่ยมจริงๆบางทีคนเฒ่าคนแก่เดินไม่ไหวก็มีนะเจ็บนะ
ครับ
ถึงแล้ว
ครับ
เข้าไปดูกัน
เราเข้าไปนี่เลยครับ ด้านนี้ก่อนครับ
เมื่อกี้ตอนที่ผมมาตอนแรกๆอะเจกผมเห็นมีพระสงฆ์ด้วยเนี่ย
นี่ ครับ ครับครับนี่เจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ
เรา คนที่จัดการเกี่ยวกับผลไม้ไหว้นะครับ
อ๋อ
ชื่อคุณวันเพ็ญปุปัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป
อันนี้เราก็ อันนี้ก็คือประลำแท่นพิธีที่เราไหว้ครับ ตรงนี้ ก็คือเขาเรียกจูอือหกซิง
ครับ
จูอือพอสามนี่คือเป็นพวกเขาเรียกหุกเจ้าเรียกสั้นๆหุกเจ้าครับ
ครับครับ อ๋อตรงนี้ก็เป็นทีกง
ครับตรงนี้คือกรงครับ
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอะครับทำไมทำมีอะไรลูกกลมปิดมิดชิดดีครับ
อ๋ อเทียนคือเทียนนี่สำหรับผู้ที่ซื้อมาถวายบูชาได้และที่มีลูกกรงปิดก็คือการลมส่วนหนึ่งฮะ
อ๋อ
การลม
แทนที่ลมมันจะเข้าไปเต็มที่มันก็จะซอฟต์ลงใช่ไหมครับเจ๊เข้าไปดูด้านในได้ไหมครับ
ก็ซอบลม ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
อ๋อนี่ไงท่านมาชิกโอ้ที่นี่เป็นระบบดีคือไม่ต้องกลัวเทียนล้มเลย
ฮะ
โอเคมากอะเพราะปกติยิ่งสูงอะมันลมมันจะแรงเทียนดับแน่แต่ที่นี่เราก็ทำไอตัวบังลมไว้ด้วยบางส่วน
ครับครับ ครับ ครับส่วนหนึ่ง
โอเคมากครับแล้วตรงนู้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ก็คือน้ำมนต์
อะไรอะเจก
ที่ น้ำมนต์ครับน้ำมนต์สำหรับเวลาพวกฟังพระสวดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็พรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล
อันนี้คือ ต้นทับทิม
ทับทิม
อ๋อทับทิมท่านมาชิก
และน้ำมนต์นี่คือพระท่านทำพิธีไว้แล้วครับ
อ๋อนี่ไง
ครับครับ
มีเทียน ก็พรมเราเองใช่ไหมครับอ๋องั้นเข้าไปดูข้างในกันได้ใช่ไหมครับ
นะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้ยังมีอีกใช่ไหมครับ
ตรงนี้ครับ
ซึ่งก็จะมี
เนี่ยมาด้านนี้เลยดีกว่าครับ
อ๋อนี่ไง
ไอ้ต
อ๋อนี่ไงท่านมาชิก
รงนี้คือเทพเจ้า เทพเจ้าที่เรานั่งกินเจจะเชิญท่านมาจาก ริมคลอง
ครับครับ
พอเชิญเสร็จแล้วเราก็มาตั้งตรงนี้ให้ผู้มีจิตศรัทธานี่เข้ามาไหว้ นะ
อาเจครับผมขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ
ครับ
คือเราจะติดตัวเลขไว้เพื่อที่จะได้รู้ใช่ไหมครับว่าอันนั้นก็2แล้วก็จะเป็น3
ครับ
4 5 6 ตามลำดับ
ครับ ครับ
อ๋อดีมากเลยครับอาเจก
อืม
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะเบอร์ 3เต่าโบงง่วนกุงต่อไปก็ไปเบอร์4เจ้าแม่กวนอิมนะครับเลขที่5นำซิ่งปักเต้านะฮะอันที่6กิ๋วอ้วงฮุกโจ้
อืม อ่า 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 ครับ
ก็คือเราสามารถสักการะตรงนี้เลยได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ
โอ้โหสุดยอด
คือเราจะเชิญกระถางธูปมาข้างนอกเพราะข้างในจะได้ไม่มีควันไงเวลาเทศกาลข้างในก็มี
ครับ อ๋อเพราะตรงนี้มันจะได้ระบายออกได้นะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดที่นี่เป็นระบบจริงๆนะครับอันนี้เราเข้าไปดูข้างในได้
แล้วตรงนี้
อ๋อจะมีตรงนี้อีกอ๋อ
ที่ อ๋อนี่คือนี่ถ้าคนจีนเขาเรียกฮอเฮตีหรือวิญญาณไร้ญาติ เขาเรียกฮอเฮตีหรือวิญญาณไร้ญาตินะฮะ
อ๋อ ตรงไข่ใส่อิ่ว
ต้องไผ่ไซอิ้วก็คือวิญญาณไร้ญาติ
อ๋อ
เราก็จะมาไหว้ท่านเลยเชิญท่านสัมภเวสีอะไร มารับ
นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ยังสามารถเป็นสีได้ไหม
บุญครับ ครับ ครับ
อาเจกครับอันนี้คลองอะไรครับอาเจก
นี่ของสำโรงครับเพราะความ
อ๋อ
ที่ต่อมาจาก ไอ้เจ้าพ่อหลวงที่เคยไปทำอ่ะ
อ๋อตรงแยกนั้นพอดี
ครับครับแยกมันก็มาเรื่อยๆฮะ
อ๋อนี่ไง อ๋อแปลว่าอาเจกได้ดูตอนที่แล้วอยู่
ครับ ครับดูครับดูครับ
ตามอาเจกไปข้างในดีกว่า
เดี๋ยวขอแนะนำนี่อีกคนครับนี่คือเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เกี่ยวกับการเงินนะอยู่นี่รับบริจาค
ขอชื่อเลยครับขอชื่อเลยอาเจก
ขอชื่ออ้าวบอก
ผมชื่อชนินครับ
ครับ
สารารักษ์
ครับ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ส่วนตรงนี้
เจ้าหน้าที่ส่วนนี้
ใช่ไหมครับ
แต่ก็จะมีหมุนเวียนกันดูช่วยกันดูแล
ดูแลแต่นี่
อ๋อครับแต่ตอนนี้เป็นของอาเจกเป็นคิวของอาเจก
ครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นคิวของผม
ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตถ่ายทำรายการในนี้ครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ยินดีครับ
ก็เชิญเลยครับ
เฮ้ยผมว่าที่นี่เป็นระบบระเบียบดีอะผมชอบอะ
มาคืออันดับแรกก็ คือตรงนี้ คือคนนี้ตรงนี้เขาเรียกถ้าคนจีนเขาเรียกสัมปอหุกโจ้ ถ้าคนไทยก็จะเรียก พระไตรรัตน พุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าสามองค์
อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับองค์กลางก็คือพระศรีสักยมุนีพุทธะ
อ๋อ
แล้วองค์นี้ก็อมิตาพุทธอมิตาพระพุทธะ
ครับ
แล้วมาองค์นี้ก็ พระไภสัชยพุทธะ
ซึ่งนี่ก็คือพระพุทธเจ้าสามพระองค์
ครับครับ
ศิลปะแบบจีนผมว่าสวยมากเลยเจ๊
ครับ แล้วปกติถ้าเกิดไม่ได้ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยธูปเราก็จะมาปักตรงนี้
ครับ ครับ อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมเจ๊
ครับครับ
แต่พอมันช่วงเทศกาลกินเจคนจะเข้ามากราบสักการะเยอะเราก็เลยเอาไว้ด้านนอก
ที่พระสังฆ ครับ อ่า
อ๋อเขาเพราะไม่งั้นในนี้หายใจไม่ออกแน่ควันมันจะเยอะนะเจ๊กอ๋อโอเคเลยแล้วก็มีซ้ายขวาอะไร
ครับ มาจุดนี้ก่อนจุดนี้ก่อนครับ
ตามมาเจกไปมา
อันนี้คือ อันนี้คนจีนเขาเรียกถือว่าหุกโจ้
อ๋อครับ
คือเทพเจ้าเก้าพระองค์
อืม
คือจะมีปางของพระพุทธเจ้าอยู่7 ปาง
อ๋อครับ
อีก 2 ปางอีก2ปางก็คือพระโพธิสัตว์รวมเก้าแล้วองค์
อ๋อ ครับ
บนก็จะเป็น คือถือว่าเนี่ยถือว่าหุกโจ้เนี่ยเขาจะเปรียบเสมือนเป็นดาว
ครับ ครับ
แล้วองค์บนคือเต่าบ่อที่เห็น อยู่กระถางเนี่ยนะ
อ๋อครับ
เต่าบ่อของภูมิ
อ๋อ
คือจะเป็น แม่ของ ดวงดาวทั้งหมดทั้งจักรวาล
อ๋อเหมือนเป็นองค์ประธานเลยหรือเปล่าครับอ๋อ
นะองค์ประธาน ของดวงดาวทุกดวงในจักรวาลครับ
ทำไมสวยจังอ่ะ
ครับ
สวยมากท่าน ถ้าท่านได้เห็นของจริงท่านจะเห็นว่ามันสวยมากๆท่านสมาชิก
ครับ
ศิลปะแบบจีนครับผมก็เชื้อสายจีน นะผมตระกูลฉีนะครับต้นตระกูลผมจีนแคะ อันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่ง
ครับ
แต่อันนี้คือด้านขวา
ครับ
ด้านซ้ายก็มีอีกใช่ไหมอาเจก
ครับครับอยู่ด้านนี้ครับ
นะครับเราตามอาเจกไปกัน ผมบอกแล้วไม่ใช่ท่านมากินเจถือศีลอย่างเดียวนะ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้กราบเข้ามาเคารพสักการะได้อีกเช่นกัน
อันนี้ คือหนังซิงปักเป้า ที่กระถางที่เราอยู่ข้างนอกนะฮะ
ครับ
หนังซิงปักเป้า
โอ้ขลังมากอะขลังมากท่านมาชิก
องค์ดำนี่ก็คือพระเก้า นะเทพดาวใต้
ครับ
ให้นำเต้าเทพดาวใต้
ครับ
เทพดาวใต้คือจะถือบัญชี ถือบัญชีคนตาย
อ๋อครับ
แล้วนี่เทพดาวเหนือคือจะถือบัญชีคนเกิด
อ๋อ องค์สีดำคือคนก็ถือบัญชีคนตาย
เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลอีกทีนะ
โอ้แต่สวยผมว่าเป็นศิลปะที่สวยมากนี่คือศิลปะแบบจีนนะครับ
องค์สีดำคือถือบัญชีคนตาย
ย้ำอีกครั้งนะครับผมอยู่ที่นะครับมูลนิธิศาลเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถาน นะฮะ
ได้ครับ
นะสวยงามมาก จากจุดตรงนี้แล้วเราไปตรงไหนก็ต่ออาเจก
จากจุดตรงนี้ เราก็ไม่ จากจุดตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วก็
มาด้านหน้าเลยครับอาเจกครับ
ครับ
อาเจกตรงนี้เลยครับอาเจกครับเดี๋ยว นอกจากตรงนี้เรายังมีอะไรที่อื่นอีกไหมครับ
ก็มีตรงนี้พระคือพระ
ครับ
ท่านจะมาสวดตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ไงคืออุปกรณ์ในการสวดมนต์
ครับ
นะครับผมบอกแล้วที่นี่ไม่ธรรมดาท่านสมาชิกครับ อาเจกครับนอกจากอาคารหลังนี้แล้วอาคารหลังหน้าเป็นอะไรอีกหรือเปล่าครับอาเจก
อาคารหลังหน้าที่คุณเคยไปทำถ่ายทำนะ
อ๋ออันนั้นผมไปกับท่านประธานแล้ว
ครับ
โอเคงั้นเราจบรายการตรงนี้เลยก็ได้เลยนะมาอาเจกมายืนตรงกลางกับผมครับอาเจก ครับ ครับฝากอาเจกนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้ท่านผู้ชมอ่ะได้รู้จักสถานที่แห่งนี้สถานที่อีกสำคัญหนึ่งของบางบ่อเราทีครับอาเจก
คือสถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคือตอนช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย เราจะเปิดเพื่อกินเจแต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาไหว้ทางด้านนี้เท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็จะที่ไหว้สู่ที่ด้านหน้า
แล้วก็มาทำบุญเหมือนที่ผมมาบ่อยๆ
มาทำบุญนะครับแล้วตรงนี้ก็ยังไงก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ย มาพบงานเนี่ยเราจะ สิ้นสุดวันที่ 23 วันจันทร์ที่ 23ก็ผู้มีจิตศรัทธาก็มาร่วม
ครับ
กินเจมาร่วม
ทำบุญ
ทำบุญ
มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับครับ
นะครับได้เลยที่นี่นะฮะเราก็จะมีอาหารให้พร้อมหรือใครไม่มีเสื้อผ้าเราก็มีให้เปลี่ยนห้องน้ำห้องท่านะครับส่วนใครที่เข่าขาไม่ดีคนเฒ่าคนแก่
ครับครับ ครับ ครับ ครับก็ขึ้น
เราก็มีลิฟต์ให้ใช้บริการขึ้นมากราบสักการะด้านบนได้อีกเช่นกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอขอบพระคุณอาจารย์คิมมากๆนะครับที่อนุญาตแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ตรงส่วนต่างๆซึ่งคราวที่แล้วผมไม่ได้มาตรงนี้เพราะท่านประธานธนากรกับผมอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับนะ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของบางบ่อในเขตบ้านเรานะครับนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้เจกคิมก็ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าโอ้โหด้านหลังก็ยังมีอะไรที่อลังการด้านหลังอีกนะไม่ธรรมดานะครับมาร่วมทำบุญนะครับมีจิตศรัทธานะครับอย่าลืมมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยหรือถ้าท่านไม่มีท่านมาด้วยหัวใจอยากทำบุญเราก็ยินดีอีกเช่นกัน
ครับน้อยช่วยน้อย ได้เลยครับเพราะ ข้างล่างเราก็เป็นโรงทานอยู่แล้วท่านไม่มีก็มาทานได้
ใช่
ครับ
โอเคมากๆกับที่นี่เพราะที่นี่ผมย้ำว่าไม่ใช่พุทธพาทิตย์ผมมั่นใจว่าผมมาบ่อยนั่นเองขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาผมก็จะไปต่อยอดนำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไปผมกับเจกฮิมจบอยู่ที่
ตรงนี้ครับ
นะครับ
ครับ
มูลนิธินะครับศาลเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานบางบ่อสมุทรปราการเรานั่นเองนะครับ
ครับ
มีเรื่องราวดีๆอะไรนะครับติดต่อทีมงานมาแล้วก็ถือมือถือเครื่องเดียวไป CHANAVEE แล้วผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆนั้นให้ท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็อาเจกฮิมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาเจก ผมว่าด้านหน้าสวยแล้วนะ
ครับ
ด้านหลังไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา นี่คือทองเนี่ยเป็นทองแท้หมดเลย
ครับ
ตรงนี้ ทุกอย่างลายฉลุทุกอย่างเป็นทองแท้
สวยครับสวยมาก
แล้วไม้ก็เป็นไม้สัก
ครับ สวยครับสวยมากครับสาธุครับ